นั่นหมายความว่าดูแลตั้งแต่นักแข่งรถและ
ทีม service
พริตตี้ทีม service
ครับดูภาพรวมของทุกเรื่อง
อืม
ช่วยแก้ปัญหาทุกเรื่อง
เจอปัญหาอะไรที่แบบ ประหลาดที่สุดตั้งแต่เคยทำมาครับ
ปัญหาที่ประหลาด เรายังไม่เจอขนาดนั้นเราก็คงจะเจอแบบทั่วๆไปก็คือว่าที่เราไม่อยากเจอเลยก็คือรถที่เราเตรียมจนพร้อมที่สุดออกกิจตาแล้วชนเลย
อะฮะ
อืม
อันนี้เราเจอมาแล้ว2สนามซึ่งเราก็ fail รู้สึก fail นะครับ
เกิดจากอะไรอะคะ
ครับ
ก็คือมันเป็นอุบัติเหตุในการแข่งขันในการบังลายปิดลายเปิดลาย
ค่ะ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
ก็คือสิ่งที่เราไม่อยากเจอ
ก็คือเตรียมมาตลอดพร้อม
พร้อม 100%
ออกปุ๊บตื้อตุ้ม
ใช่
จบเลย
ตุ้ม ตุ้มเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าตุ้มแล้ววิ่งต่อไม่ได้
อืม
เพราะปกติสนามหนึ่งเนี่ยเราจะวิ่งกันประมาณ2 leg ก็คือ2รอบพูดง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
ถ้าทั่วๆไปเราเรียก2รอบถ้ารอบแรกรถเราชนแล้วเราวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย รอบที่ 2เนี่ยก็เหมือนกับเราต้องนั่งคุยกัน
จบ
นั่งดู
อืม
จนกว่ารายการนี้จะเลิก แต่ก็เราก็ยังดีที่เรามีรถหลายคัน
ค่ะ
อืม
ในหนึ่งรุ่นที่ลง
อืมอืม
แต่ถ้าในทีมเรามีรถแค่คันเดียวรุ่นเดียวเนี่ย
จบชีวิต
ก็เท่ากับวันนั้นเราก็ต้องนั่ง
นั่ง
คุยกันนั่งเล่นโทรศัพท์ส่งไลน์หาเพื่อนอะไร
โอ้ย
ครับ
น่าชีวิตน่ารันทดเนาะ
ใช่ในขณะที่ ทีม service หรือ พริตตี้อะไรเงี้ยทุกอย่างเรามีค่าใช้จ่าย
ครับ
อือหือ
เราก็จะต้องยังต้องจ่ายอยู่เหมือนเดิม
อืม
ครับ
คือคิดทั้งในแง่ของผลการแข่งขันและในคิดในแง่ของการบริหารจัดการด้วยเพราะมันต้องใช้งบประมาณตลอดเวลา
ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ อืมแล้วดูหนักหนานะมีหน้าถึงจะเป็นคน ไม่ขับรถ
ใช่ครับ
จะบอกคุณผู้ชมว่าผมสะดุดกับ Facebook พี่แกที่เชิญพี่เขามาเป็นแขกรับเชิญนะครับไม่ใช่เพราะว่ารถสวยนะครับ
ครับ ครับ
มีวันนึงครับเราตาม Facebook ครับอยู่ดีๆแกก็บ่นขึ้นมาครับเจอรถคันนี้นะครับเอารูปรถขึ้นเจอรถคันนี้ไม่ต้องมาท้าแข่งนะครับแกไม่แข่ง เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูว่ารถแก ถ้าดูข้างนอกจริงๆนะเราขับสวนเราแบบอีรถคันนี้นี่มันต้องเปรี้ยวแน่เลย
รถ circuit ชัดๆอ่า
รถ circuit ชัดๆเพราะมัน LS ทั้งคันมาแบบเจ๋งมาก
ครับ
แต่แกบอกว่าถ้าเจอปุ๊บอย่าแข่งกับแกนะครับเพราะแกไม่แข่งด้วย
คือมันเป็นอย่างนี้ครับมันมีที่มาก็คือว่า เนื่องด้วยเราเนี่ยสัมผัสกับรถซิ่งบนท้องถนนเนี่ยมาเยอะมาก
ค่ะ
อืม
ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า30ปีตั้งแต่เราขับรถเป็น
ครับ ครับ
แล้วตั้งแต่ผมขับรถเป็นเนี่ยผมมีรถซิ่งอยู่ด้วยตลอดแม้ว่าเราจะมีรถบ้านอยู่ด้วยก็ตามในวันธรรมดา เราสองเราอยู่ซ่อมรถ เราเห็นอุบัติเหตุมากมาย
อื
นะครับ
ม
สามจากการที่เราเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย นะครับเราก็มีลูกศิษย์ที่ซิ่งรถเนี่ยมากมายตามมหาวิทยาลัย
อืม อืม
เราเอา 3-4 อย่างนี้มาประมวลกันแล้วเนี่ย ผมพยายามบอกลูกศิษย์หรือรุ่นน้องหรือเพื่อนทุกคนก็แล้วแต่ว่า เราไม่ใช่ตัวคนเดียวน้องถนน
อืม
นะครับ เราทำรถเพราะเรารักรถ
ค่ะ
เราไม่ happy หรอกถ้าเราจะเอารถเราไปแข่งบนถนนแล้วรถเรา
อืม
ชนไม่เป็นไร
อืม
แต่ความเดือดร้อนที่มันจะตามมา
อืม
คนที่จะเสียใจถ้าเราชนแล้วเราตายก็คงร้องไห้กันไม่กี่วันก็จบแต่ถ้าเราไม่ตายเราพิการ
อืม
อืมก็ต้องดูแล
ไหนจะต้องเสียรถ
นี่เลยคนนี้เจอบ่อยเลย
ไหนครอบครัว ครับ
ประสบการณ์ตรงเลยเจออย่างนี้เลยประเภทมาถึงบนถนนเราจะเจอบ่อยมากคือขับรถซิ่งบนถนน
นะ ใช่
ยกทั้งหมดนะครับที่คุณมีครับถ้าคุณเก่งมากๆรถแรงมากๆครับลงสนามไปเลยครับ ไปลง circuit เลยครับถ้าคุณเจ๋งมากไปลง drag ไปลง drift เลยฮะเพราะรถพวกนี้เขาถูกทำมาโดยเฉพาะผมเชื่อว่าคุณที่ขับรถแรงๆพวกนี้ก็ทำรถมาโดยเฉพาะเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
เพราะนั้นคุณอย่าไปแข่งเลยครับบนถนนไปนู่นเลยไปลงสนามเลยน่าจะ work กว่า
Till you can't think anymore. Get low, get loose, get down on the floor. I ain't gonna change, I'm not just a stupid boy. I do everything I want to. Last night was something I wish I knew. You hate all the games that I put you through. I ain't gonna change, no, I ain't gonna change. Yo, I'm a smart dude, I'm trying to get my learn on. You got your girls and they're on fire.
เวลาขับรถไปนะครับ
ครับ
โหไปมหาลัยนี่คันนี้เลย
นานๆจะขับไปทีหนึ่ง เพราะจริงๆที่ผมจอดรถเนี่ยถ้าเกิด คนที่เคยไปหาผมที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะเป็นที่จอดรถของผู้บริหาร
ต้องดูดีนิดนึง
ทุกคน ทุกคนก็จะขับเบนซ์ขับ BM หรือรถ SUV อะไรไปทำงาน
เออเออเออโอเค
เอ๊ะอาจารย์วุฒิขับรถซิ่งแล้วรถผมนี่ไม่ซิ่งธรรมดาสติ๊กเกอร์นี่เต็มคันแต่คนที่รู้จักกันจริงๆหรือ เพื่อนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่เป็นอาจารย์อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเนี่ยจะรู้ว่าผมเนี่ยอยู่กับรถซิ่งมาเนี่ยก็คือครึ่งชีวิตแล้วพูดง่ายๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็นภาพที่ชินตาแต่จะรู้สึกตื่นเต้นสำหรับนักศึกษาใหม่ๆที่เห็นว่า
อืม
คุณลุงคนนี้คือใครลงจากรถคันนี้
โอ้โหอ่าอ่า
เพราะว่าเวลาไปมหาวิทยาลัยก็จะแต่งตัวก็ต้องใส่เสื้อเชิ้ตใส่สแล็กอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็มีผูกเนคไทถ้ามีงานก็ต้องใส่สูทลงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็พูดง่ายๆเป็นลุคอาจารย์
ค่ะ
ใช่ครับใช่
แต่เปิดลงมาลงจากรถซิ่งมาเลย
ใช่ใช่
เด็กเห็นปุ๊บใครว
ฮะเพราะว่าคนในแวดวงรถซิ่งจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียกผมว่าอาจารย์วุฒิ
อืม
อืม
จะรู้จักกันในนามว่าอาจารย์วุฒิ
อืม
นะครับแต่ใน Facebook เนี่ยผมคือชื่อวุฒิ86เพราะว่าผมใช้รถ86
ค่ะ
แล้วก็เป็นประธาน86แล้วก็เลยเป็นชื่อที่สั้นแล้วก็จำง่ายเพราะจริงๆชื่อผมชื่อเล่นชื่อจริงชื่อเดียวกันพยางค์เดียว
อืม อืม ครับ
อ๋อ
ชื่อวุฒิ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่คนอื่นจะเรียกว่าอาจารย์เนื่องจากว่าผมเป็นอาจารย์แล้วก็ติดปาก เรียกเขาว่าอาจารย์มานาน
ก็เลยเป็นที่กว้างขวางในชื่อนี้ไป
ค่ะ
ใช่ครับอาจารย์วุฒิหรือวุฒิ86ก็ส่วนใหญ่น่าจะมีคนรู้จักเยอะ
อืม
นะครับณตอนนี้แล้วก็ยิ่งพอมีรถคันนี้ลงหนังสือลงอะไรด้วยเยอะหลายๆสื่อออกไปเอารถไปโชว์บ้างอะไรบ้างเนี่ย แต่ทุกคนก็จะงงเมื่อคนที่ไม่รู้จักผมไม่เห็นผมเนี่ยก็ คิดว่าไม่น่าจะใช่เจ้าของรถคันนี้
อืม
เพราะผมจะมีรถอีกคันหนึ่งก็คือนิสสันจูก็เหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ก็จะ ก็สติกเกอร์เต็มคันอ่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันแต่งเต็มจัดหนัก
ฮะ
อืม
แต่ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับงานของเราทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
อืม
ก็จะไม่ได้ติดสเปซสปะหรืออะไร
ค่ะ
เราก็จะช่วยเขาโปรโมทด้วยเราก็จะเป็นโปรโมทสินค้าของเราด้วยจากแบรนด์ที่มาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
อืม อืม นั่นหมายความว่านอกจากดูแลทีมทีนี้เรื่องของ
นะครับ
LS เนี่ยคือเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยไหมฮะหรือว่า
ครับจริงๆ Endless Thailand เนี่ยคือคนที่ดูแลจริงๆก็คือเอกราชนะก็คือเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันเนื่องจากว่าผมเข้าวงการรถซิ่งเนี่ยก็ได้เขาดูแล
ครับ
ค่ะ
อืม
ตกแต่งรถยนต์ modify เครื่องยนต์ให้เรา
ก็คือที่เราที่นั่งกันอยู่เนี่ยนะ
ทุกคัน ใช่ครับที่นี่แหละ
โหรถเขาสุดมากนะ
ฮะแล้ว
เมื่อกี้อะไปเดินเดินดูโหแต่ละคันเดี๋ยวคงต้องนั่งคุยกับพี่เขาว่า เขาทำรถได้สุดจริงๆนะ
ครับแล้วก็อยู่กันมานานจนเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเวลามีอะไรเนี่ยเราก็จะช่วยกัน
ค่ะ
อืม
เหมือนกับผมเป็นฝ่าย PR ของเอเลส
อืม
อืม
เป็นมาสคอตเอเลส
ใช่คือถ้าเห็นอาจารย์วุฒิเนี่ยเห็นเอเลสผมใส่เสื้อเอเลสเกือบทุกวัน
อ่า
อืม
บางทีก็ใส่เสื้อปักเอเลสบางทีเพื่อนก็งงอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ผมปักชื่ออู เอเลสคนไม่รู้จักว่าคืออะไรทำไมรถอาจารย์วุฒิต้องติดเสือ
อืม
ค่ะ
เสือติดเอเลสคืออะไร
อ
แต่ถ้าในื
อืม
ม
วงการรถซิ่งก็จะรู้จักว่าเอเลสเนี่ยก็คือ
ถ้าคน
แบรนด์ระดับโลกละ
ถ้าคนใช้ของแต่งถ้าคนติดตามรถซิ่งถ้าคนติดตามรถ
ครับ ครับ
circuit จะรู้จัก
ใช่
LS
ใช่ทุกคนจะรู้
นะครับ แล้วรถก็จะเป็นเอกลักษณ์มากว่าเป็นสีน้ำเงิน
ครับใช่
ทุกคันนะครับ
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นโลโก้เสือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นนั่นเอง
ก็คือถ้าในวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยทุกคนรู้จักแน่นอน
อืม
ว่า LS คืออะไร ครับ
นั่งคุยมาตั้งนานเมย์มีอะไรสงสัยกับพี่เขาไหม
ไม่นะพี่เขาก็เล่าซะละเอียดขนาดนี้
เออแต่เราก็เราจริงๆคือไอ้ที่เรามานั่งคุยกันวันนี้นี่ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าดูเป็นคนที่ทำอะไรขัดแย้งกับ character หมดเลย
ใช่ครับภาพรวมจะเป็นอย่างนั้นใช้รถก็ไม่ match กับการแต่งตัวรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยรถอาจจะซิ่งเกินไป
เออ
นะครับแล้วก็ขับรถขนาดนี้อยู่บนถนนขับช้าผมขับรถเต็มที่100 120ฟังเพลงตามอายุ
ฟังเพลงตามอายุฟังครับ
แต่ว่าแต่งตัวก็มีวัยรุ่นมากเพราะว่าส่วนใหญ่อยู่กับวัยรุ่น
อืม
นะครับใส่นาฬิกาจีช็อคมั่งรองเท้ามีสีสันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะครับก็แล้วแต่ character วันธรรมดาก็เป็นอาจารย์ก็เป็น look อีกแบบหนึ่ง
อืม
นอกจากวันไหนอยากมีอารมณ์อยากขับรถซิ่งไม่ใช่หน้าฝนอ้าวเขาขับรถซิ่งไปทำงานบ้าง
อืม
นะครับช่วงที่อยู่กับน้องๆในคลับหรืออยู่ตามสนามแข่งก็จะเป็นอีก look หนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับ
พูดได้ว่าเป็นคนมีหลายๆมุม
ครับ
แล้วแต่ใครจะมอง
ครับ
แล้วแต่ว่าคุณเจอพี่คนนี้ในสถานการณ์ไหน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ผมก็จะอยู่กับเขาได้ อยู่กับเขาได้ในทุกๆกลุ่ม
เออ
อย่างที่ผมเคยไปออกYes I Am ครั้งหนึ่งที่ The Walk
ครับ
ก็เป็น meeting รถสีน้ำเงิน
ครับ
ค่ะ
ครั้งนั้นที่ไปเนื่องจากว่าประธานขับเป็นลูกศิษย์ผม
อ๋อ
เป็นลุคเดี๋ยวนะ
เป็นลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ไอจูโดนะ
จูโดเป็นลูกศิษย์ผม
อ
อ๋อเอาเหรอื
ม
อ๋อ
อ่า
อ่ะ
แล้วก็พอจูโด รู้ว่าผมเนี่ยมีรถสีน้ำเงิน
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนจูโดเขาไม่ค่อยเห็นผมใช้รถสีน้ำเงิน
ค่ะ
อ๋อ
ผมจะใช้รถสีอื่นๆก็ติดต่อมาว่าจริงๆติดต่อกันมานานมากแล้วพูดคุยจริงแต่ว่าเราเองเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ใช่วัยรุ่นที่แบบที่จะอยู่กับเขาได้ตลอดเวลาเราก็ไม่ค่อยได้ไป
อืม
meeting ไปร่วมงานสังสรรค์อะไรกับเขา
ค่ะ
อืม
แต่ก็พอรอบนี้เนี่ยก็คือปฏิเสธไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอดีมันไม่ใช่ meeting เฉพาะกลุ่มเขามันเป็นการออกรายการทีวีมีการพูดคุย
อืม
อะไรเงี้ยก็เราอ่ะโอเคในเมื่อลูกศิษย์เราเป็นประธานเราก็ไปให้เขาหน่อย
อืม
ด้วยสถานะเป็นอาจารย์ด้วยด้วยสถานะความเป็นมาสคอตของเอเลสด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยเอารถมาใน meeting เรานั่นเอง
ใช่ครับก็เลยมีโอกาสได้ไปออก
อืม
Yes I Am
จ้าจ้า
นะครับ
อันนี้ก็เลยออกเต็มเทปเลยฮะเพราะว่าเราชื่นชอบคนมีหลายๆ
ครับ
character แบบนี้
ครับ
นะ
Get low, get loose, get down on the floor. I ain't gonna change, I'm not just a stupid boy. I do everything I want to. Last night was something I wish I knew. You hate all the games that I put you through. I ain't gonna change, no, I ain't gonna change. Yo, I'm a smart dude, I'm trying to get my learn on you.
สุดท้ายของเทปรายการผมสั้นมากครับจริงๆน้ำตาจะร่วงทุกวันนี้รายการเหลือจาก4เบรกเหลือ2เบรกที่เหลือสปอนเซอร์ทั้งนั้นเลย
ครับผม ครับ
สุดท้ายผม อยากฝากถ้าคนเขามองเรา
ครับ
อยากให้คนเขามองยังไงแล้วสองคำถามนะคำถามแรกถ้าคนเขามองเราอยากให้เขามองอาจารย์วุฒิ86ยังไง
ครับ
กับสิ่งที่เราอยากจะฝากให้คนที่เขากลับมามองเรา
ครับ
ครับ
ก็จริงๆผมอยู่วงการนี้มานาน นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ใช่พวกแบบโลกสวยพูดไม่ตรงกับใจหรือสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
แต่ว่า
จ้า จ้า
ภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยผมอยากให้การดำเนินชีวิตของคนที่เล่นรถซิ่งเนี่ย มีทำนองคลองธรรมเนี่ยเข้ามาบวกด้วยนะครับไม่ใช่ซิ่งตะพื้ตะพือ
ค่ะ อืม
ไม่ดูโลกภายนอกว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับสนุกสนานในกลุ่มได้ แต่คนที่เขาไม่ใช่คนที่เขาไม่เกี่ยวเนี่ย เราอย่าดึงเขาเข้ามาเอี่ยวหรือไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา
อืม
นะครับผมพยายามจะ รักษาภาพลักษณ์ตรงนี้ให้มันดีขึ้นเพราะทุกวันนี้ถ้าพูดถึงรถซิ่งเนี่ยมันมีแต่ลบมันไม่มีบวก
เพราะมันจะต้องมีเสียงตามมาว่า โอ้ยไอ้พวกรถซิ่งเนี่ยมันเก่งมากมันปิดถนนขับรถเร็ว
ใช่ใช่
มันนู่นนี่นั่นนี่เต็มไปหมดนะครับ
ครับก็คือทำไปอยากทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าให้เดือดร้อนคนอื่น
ค่ะ
จนเกินไปนักแค่นั้นเองแล้วก็อีกภาพหนึ่งของผมเนี่ยคือผมเป็นอาจารย์ เพราะฉะนั้นบางครั้งผมก็ต้องรักษาภาพที่ผมเป็นอยู่
คีปลุกคีปลุกคีปลุกนิดนึง
ที่เริ่มต้นมา ใช่ เพื่อให้มันผนวกได้หาจุดเชื่อมให้ได้ว่ารถซิ่งกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยมันเชื่อมกันได้ด้วยยังไง
อืม
ให้เขายังเคารพเราอยู่ด้วยนะคะเพราะเราเป็นอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ณจุดนั้น ใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็อายุมากแล้วด้วย
โอ้ยผมเชื่อพี่50-60พี่ก็ขับรถซิ่งเชื่อผมดิ
คือผมอยู่ผมก็คงจะบอกกับพิธีกรแล้วก็ท่านผู้ชมได้เลยว่า ผมเองเนี่ยคงอยู่กับรถซิ่งจนตาย
โอ้ จ้า
ถ้าไม่ขับรถชนตายก็คือแก่แล้วก็เดินมาดูรถซิ่งไม่ไหวแล้วเพราะว่า ทุกครั้งที่ผมออกสื่อหรือลงหนังสืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ผมจะใส่กรอบไปเลยฮะ เป็นเหมือนแบบเด็กวัยรุ่นเห่อ
อืม อ่าฮะ
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่จุดประสงค์ของผมคือว่าณวันหนึ่งที่ผมอาจจะต้องนั่งวีลแชร์หรือถือไม้เท้าเนี่ย
เอาไว้บอกตัวเอง
ผมจะมานั่งดูรูปได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเคยโลดแล่นอยู่ในวงการรถซิ่ง
โอ้
อืม
เคยเป็นไอดอลของคนหลายพันคน
ถูกถูก
ค่ะ
อืม
ผมมีแฟนทุกวันนี้ผมมีแฟนคลับ
ครับ
อืม
เยอะมาก
ครับเชื่อครับ
ที่ติดต่อที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็อยากจะให้ลูกหลานได้ดูว่าวันหนึ่งเนี่ยคือลุงคนนี้เขาเคยเป็นถึงขนาดนี้ เวลาเราพูดเราสอนอะไรเขาเนี่ยเราอยากให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราพูดเราก็จะ
อืม
ค่ะ
ต้องมีตัวอย่างให้เขาเห็น
อืม
อืม
ครับผม
นี่เหมือนกันเลยครับเหมือนกับเมย์เลยครับทุกวันนี้รูปเมย์ก็ปริ้นแปะข้างฝาบ้านไว้นะฮะ
ฮะ ฮะ
เก็บไว้เอาจริงๆคือผมเก็บไว้ให้ลูกดูจริงนะว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งนี่สุดยอดนางแบบนะแล้วเราจะได้เล่าให้เขาฟังแล้วว่าเออเราเจออะไรมาบ้างเขาจะได้
ฮะ
มีเหมือนมี reference อ่ะ
ครับดีครับ
เราอธิบายปากเปล่าเขาก็ไม่ฟังเรา
ดีครับก็คงจะเป็นในทิศทางเดียวกัน
ใช่ไหมครับ นะครับ
ค่ะ